เบอร์
เออ
เออ
สุดท้ายกลายมาเป็นโจทย์เพลงวีคนี้จ้ะ
ใช่
ชัดเจน
เต้ยร้องเล่นเรื่อง I Will Be ของคริสติน่าแต่ว่า
อืม เฮ้ยร้องให้ฟังสักสักนิดนึงนี้อยากฟัง
ไม่ได้เจ็บคอ
โอ้ยอยากฟังอ่ะโอ้คนก็อยากฟัง
นี่ไง
คลิปหน้าคลิปหน้า
คลิปหน้า
คลิปหน้าค่อยร้อง
นี่ไงเนื้อเพลงก็มีแล้ว
ไม่ยอมร้องให้ฟัง
What
คลิปหน้าค่อยร้องให้ฟังต้องบวชให้อยู่ก่อนอีกอาทิตย์หนึ่งนะร้องให้ฟัง
โอ้โหโดโด
หมดยี่สิบสามแล้วค่ะ
เข้านี้นะคะวิกนี้สำคัญมากเพราะว่าจับคู่ร้องทั้งคู่
ออกทั้งคู่เลย
จับคู่ออก
ออกทั้งคู่
ได้ออกไปเที่ยวด้วยกันเลย
คู่ อยากจับคู่ดีนักใช่ไหม
ตอนนี้ฝักละก็เหลืออยู่สิบนะคะ แล้วก็ฝันละไฟเหลือแปด
ใช่ค่ะได้น้องแตงไทยเข้ามา
น้องแตงไทยย้ายมาอยู่ฝากรักแล้ว เดี๋ยว
แต่น้องมุกก็จะย้ายเข้ามาเย
ย้ายไม่ได้
้ย้ายไม่หมดเลย
อ่ะ บ้าจริง
ว่าจริงผู้หญิงเต็มปากรักเลยนะเขาผูกคนเลย
เป็นเฟมินิสต์เลยเหรอครองทีม <laughs> ผู้หญิงครองทีม
เออผู้หญิงก่อน
คนเลยเนี่ย
ไปแล้วไปเหลือผู้หญิงสามคนเอง
จริงๆฝันละไฟเหลือผู้หญิงสองคน
อย่าอย่าต้อง
มีกระเทยอีกหนึ่งคน กระเทยที่นาเนื้อ
เขาเจอเขาเดินพี่นะ
อ๋อ ผู้ชายผู้ชายก็มีกี่คนมีสี่คนไม่ไม่ใช่
ห้า
ห้าค
อาคน
คน
น
ทำไมฟุกเป็นแฟนฉันเนาะ
อืมเป็นผู้ชายเรียบร้อย
เออฟุกเป็นผู้ชายนุ่มนิ่ม
ฟุกเป็นคุณพ่อ
เป็นคุณพ่อของโยก
คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ
นี่ฉันก็หน้าปุยนะเนี่ย
หน้าปุย
มันปุยอ่ะ
นั่นน่าฉันอ้วนไหม
หน้าฉันก็อ้วนนะหยุดหยุดนะ
พอเธอคลิปเริ่มไม่มีสาระแล้ว
เฮ้ยสาระสุดๆอ่ะ
ฉันเริ่มไม่กล้าอัพโหลดแล้วเนี่ยจะอัพดีมั้ย
อย่าอัพเลยหน้าฉันอ้วนไหมเขาคงจะดู
สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
ขอรีบลา
สวัสดีค่ะ มีสิบเอ็ดค่ะ
สี่
มียี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่เจ็บก้นเจ็บก้นเจ็บก้น
มียี่สิบสามค่ะ
ไม่อยากยืนปากเหวแล้ว
ใช่แล้วยังมาสองวีคเลย
ฉันก็ได้ยืนทุกคนได้ยืนหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนยืนหมดเลย
ใช่ ความรู้สึกมันแบบ
ผู้หญิงยืนหมดเลย
ช่วยพวกเราด้วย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 
ด้วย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 
ไม่ต้องดูอัพโหลดเลยแล้วค่อยดูเป็นการบังคับ